สวัสดีครับ คลิปนี้ เป็นเรื่องด้วยเหตุว่าทำไมควรให้ผู้ชายขับรถตอนกลางคืน จากหนังสือเรื่องเจาะจุดตายผู้ชายผู้หญิง นะครับ หนังสือเก่าแล้วครับ อันนี้ไม่เห็นแล้วครับ ถ้าสำนักพิมพ์ไหนที่เป็นลิขสิทธิ์ผมแนะนำว่าควรจะพิมพ์ซ้ำก็ดีนะครับ อันนี้มีประโยชน์มากๆทำไมควรให้ผู้ชายขับรถตอนกลางคืน ผู้หญิงอาจมองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ใกล้ๆได้ดีกว่าผู้ชาย โดยเฉพาะแสงสีแดง ผมก็เพิ่งรู้นะครับ แต่สายตาของผู้ชายจะมองได้ไกลในมุมแคบ ซึ่งทำให้มองฝ่าความมืดออกไปได้ไกลกว่า ประกอบกับ มีความสามารถพิเศษบริเวณสมองซีกขวา ซึ่งช่วยให้เขาแยกแยะและสังเกตเห็นวัตถุต่างๆที่อยู่ในระยะไกล ทั้งจากด้านหน้าและด้านหลัง ผิดกับผู้หญิงที่มักจะสับสนไม่รู้ว่ารถที่กำลังแล่นตรงมานั้นเนี่ยมาจากด้านไหนของถนน ดังนั้นถ้าจำเป็นต้องขับรถทางไกลนะครับ ควรให้ผู้หญิงเป็นคนขับในตอนกลางวัน และให้ผู้ชายขับในตอนกลางคืน เพราะผู้หญิงจะเห็นรายละเอียดในความมืดได้ดีเฉพาะในระยะใกล้ๆเท่านั้น ถ้าต้องขับรถทางไกล ผู้ชายควรเป็นคนขับในตอนกลางคืน และให้ผู้หญิงเป็นคนขับในตอนกลางวัน นะครับ ผู้ชายมักจะปวดตามากกว่าผู้หญิง เพราะสายตาของเขาถูกสร้างมาเพื่อให้มองในระยะไกล เวลาอ่านหนังสือพิมพ์หรืออ่านข้อความบนจอคอมพิวเตอร์ เขาจึงต้องละสายตาไปมองสิ่งอื่นๆอยู่บ่อยๆ เพื่อปรับสายตา ให้สามารถจับจ้องสิ่งที่อยู่ใกล้ๆได้นานขึ้น ส่วนผู้หญิงนั้นถูกสร้างให้เหมาะกับกิจกรรมระยะใกล้ๆเธอ จึงทำงานละเอียดได้นานกว่าผู้ชาย ประกอบกับสมองได้บรรจุความชำนาญพิเศษทางด้านนี้มาให้ผู้หญิงส่วนใหญ่จึงเย็บปักถักร้อยได้ดี นะครับ ก็ เป็นไงบ้างครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ก็ ผู้ชายควรจะขับรถตอนกลางคืนนะครับ หรือถ้าจริงๆแล้ว ถ้าเป็นแฟนกันผู้ชายขับได้ก็ขับไปนะครับ ทั้งกลางวันและกลางคืนนะ เราเป็นเพศที่ อ่อนแอนะครับ เราจะต้อง ขับตลอดนะฮะ นอกจากจำเป็นจริงๆนะ เราก็ให้ผู้หญิงขับให้ ครับ ไหนๆก็ขับรถเก่งแล้ว โอเคครับ งั้นก็พอเท่านี้ดีกว่าครับ หัวข้อนี้ สวัสดีครับ